บัดนี้เป็นครั้งที่ ยี่สิบห้า ตรงกับวันที่ สี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้าพเจ้านายสุวรรณ จีรมกร ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชา แด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญชูเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลาย โปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์ และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิ อันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักกวาเลสุอัตตราคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชสาสุนันตุสักขโมกทัง สักเคกาเมจรูเปคิริสิขารตเตจันตลิเก วิมาเน ทีเปรัตเทจะคาเมตลุวนาคาเนเคหวัตตุมมิเขเต ภุมมาจยันตุเทวาชรธารวิสเมยัคขคันทัพพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวะระวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโลอายัมปทันตา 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 บทสวดนมการสิทธิคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสาจวาเจนะโสทิเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสาจวาเชนะโสทิเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสาจวาเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา มหาการุณิโกนาโถอาทายาสัพพปานินางปุเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวาเจนะมาโหนตุสาภุปัทถวามหาการุณิโกนาโถหิตายาสัพพปานินางปุเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวาเชนะมาโหตุสาภุปัทถวามหาการุณิโกนาโถสุขายสัพพปานินังปุเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวาเชนะมาโหตุสุโหตุสาภุปัทถวา บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสาเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสาทิงปัญจมาเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภุยเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายาภิกขุสังคัญจาตโคจตุนังสุทธาวาสกายกานังเทวานังเอตตะโหสิอยังโคภควาสาเกสุวิหารติกปิลวัตตุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสาธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิตตหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภุยเยนะสันนิปติตาโหติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจยันนูนมยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยยามาอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกคาถาภาเสยยามาติยตโคตาเทวตาเสยยถาปินามาภรวาปุริโสสัมมจิตังวาปาหังภาษาเลยยภาษาตังวาปาหังสัมมิเชยะเอวเมวสุทาวาเสสุเทเวสุอันตไลตาภควโตปุระโตปาตุลหังสุอัตโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวะเอกมันตังอาทังสุเอกมันตังติตาโคเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิมหาสมโยปวัตสมิงเทวกายาสมาคตาคตัมไหมังธรรมะสมยังทักขิตาเยวะปราจิตสังขันติอรโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิตาระภิกขโวสมาทังสุจิตตังอัตโนอุชุกมกังสุสารถีวเนตานิเหตวาอิลิยานิลักขันติปันทิตาติอัตโขอปราเทวตาภควโต สันติเกอิมังคาทังอภาสีเชตวาขีลังเจตวาปริคังอินทขีลังโอหจมเมชาเตตลันติสุทธาวิวราจากุมตตาสุทันตาสุสูนาคาติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคเตเสนเตขมิสันติอปายภูมิงปหายมานุสังเทหังเทวกายังปริปูเรสันติติอัตโขภควาภิกขุอามันเตสิเยภุยเยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสนายาภิกขุสังคันตเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานัง เอตปะละมาเยวเทวตาสันนิปติตาเหสุงเสยยถาปิไมหังเอตลิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปะละมาเยวเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยถาปิไมหังเอตลิอาชิกิสสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตยิสสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถาสาธุกังมนสิกโรธาภาสิสามีติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทะโวจะ สิโลกมนุสกัสสามียถะภุมมาตทัสสิตาเยติตาคิริคัมพลังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวสัลลีนาโรมังสาปิสัมพุโนโอทาธรรมสาสุทธาวิปสันนมนาวิราภิโยปัญจสเตยตวาวเนกาปิรวัฏเวตโตอามันตยิสัทธาตาวเกสาสเรระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอาตปมะกะลุสุตวาพุทธัสสะสาสนังเตสัมปาตุลหุยานังอมุสานทัสนังอเปเกสะตมัตถคุงสาสังอัฏฐาสัตตริงสตังเอเกสาสานังอมุสานมัตถสุงอเปเกนันตมัตถคุงวิสาสภาพุตาหุตัญจะสัพพังอภิญญายะวะวะกิตวัจจกุมาตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเยวหังกิตยิสสามิกิลาหิอนุปุปโส สัตตาสัสสาวยัคขาภูมิมาคาปริวัฏวายทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัจจิโนมัทมานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวรังชาสาสาเหวตายาขานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัจจิโนมัทมานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวรังสาตาคีราติสัสสายาขานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานวันโตยสัจจิโนมัทมานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนังอิเจเตโสระสถาสายาขานานันตวันทิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานวันโตยสัสสิโนมัทมานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนังเวสามิตาปัญจสตายาขานานาตวันทิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนมัทมานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนังกุมพิโรราชกิโก เวปุสสานิเวสนังพุยโยนังสตาสาสังยักขานังปยิรุปาสติกุมพิโรรัตกิโกโสปาคาสมิติงุนังปุริมันจติสังราชาตตะรัตโถปสาสติคันทัพพานังอธิปติมหาราชายสติโสปุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามามหาพลัยทิมันโตชุติมันโตวานวันโตยสสิโนมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงุนังทักขินันจติสังราชาวิโรหตัปปา ตัปปสาสติกุมบันทานังอาธิปติมหาราชายสติโสปุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามามหาพลัยทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสสิโนมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงุนังปัจฉิมันจติสังราชาวิรูปักโขปสาสตินาคานังอาธิปติมหาราชายสติโสปุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามามหาพลัยทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงุนังอุตรัญจติสังราชากุเวโรตัปปะสาสติยาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามามหาพลัยทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงุนังปุริมติสัง ทาตารัตโททักขิเนนวิรุณโกปัจฉิเมนวิรูปักโขกุเวโรอุตรังทิสังจัตตาโรเตมหาราชาตมันตาตุโรทิสาทัตทัลละมานาอัทังสุวเนกาปิรวัตเวเตสังมายาวิโนทัสสะอาคูวันจติกาสถามายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจวิภูโตสัจโนกากามเสโทจกินนุมันทุ นิมันทุจปนาโทโอปมัญโยเทวสูโตจะมาตริจิตตะเสโนจะคันนโพนะโอราชาชโนสโพอาคูปัญจติโขเจวะติมพลูสุริวัชสาเอเตจัญญจราชาโนคันธภาสาราชุพิโมทมานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงูนางอุต อาถาคูนาภาสานาคาเวสาราสาตตกากัมภารัสสตลาอาคูปายาคาสหยาติพิยามูนาทตารัฏฐาจาคูนาคายสัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปาคาสมิติงวนังเยนาคาราเชสหารันติทิพาชิชาปักขีวิสุจจักขูเวหายสาเตวรมัจปัตตาจิตตาสุปันนาอิติเตสนามังอภยันตทานาคะ ราชานามาสิสุปันนโตเขมกาสิพุทโธสันไหนวาจาหิอุปายันตานาคาสุปันนาสรมกังสุพุทธัง ชิตาวชีรหัตเถนะสมุทังสุราสิตาภารโตวาสวัสเสติอิทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชาวาวิมาอสุราธานเวกสาเวปจิตติตุติจะปหาราโทนมุจีสาสตัญจะปริปุตตานังสัพเพเวโรจนามกาสันในทวาภริงเสนังลาหูพัทธมุปาคมุสามโยธานิพัตตันเตภิกขุนังสมิติงวนังอาโปเทวาปฐวีจเตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจายสสาสหะเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทาเสเตทะทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนมัทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเวนทุจเทวาสห ลีจะอาสุมาทูเวยมาจันทัสสุปริสาเทวาจันทมาคูปุรักขิตาสุรัสสุปริสาเทวาเสยมาคูปรักขิตานักขัตตานิปุรักขิตวาอาคูมันทวรากาวาสูนังวาสโวเสโทสักโกปาคาปุรินทโททาเสเตทัสทากายาสัพเพนานาตวันโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนมุตมานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวรังอาถาคูสาภูเทวาชลมัคคิสิขาริวะอาริธกาจโรชาจะอุมมาปุพานิพาสิโนวรุณาสาธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาสูเลยยะรุจิลาอาคูอาคูวาสวเนสิโนทาเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมตมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวรัง สมานามหาสมานามุสามานุสุตมาขิตาปทุสิกาอาคู มโนปทุสิกาอาถาคูหรโยเทวาเยจโลหิตวาสิโนปารคามหาปารคาอาคูเววายสัสสิโนทาเสเตทัตถากายาสัพเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนมัทมานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนังสุกากรุมหารุณาอาคูเวสาสหโอทานไคหาปาโมคาอาคูเทวาวิจักนาสัทธามตารักชามิสกาเจสัสสิโนฐานะยังอาคาปชุนโนโยติสาภวสติ ทาเสเตทัตถากายาสัพเพ นานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนมัทมานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนังเขมิยาดุยามะ เขมิยาดุสิตายามากัตถกาจยสัสสิโนสัมพิตการามเสถาโชตินามาจะอาสวานิมมานรติโนอาคูอาถาคูปรณิมิตาทาเสเตทัตถากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนมุทมานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนัง สัทเทเตเทวนิกายาสัพเพนานาตวันนิโรนามันวะเยนะอาคันชุงเยจันเยสติสาสหปวุตชาติมัคคีรังโอคตินมนาสวังจักเขโมฆะตลังจันทัง ทักเขโมฆะตลังนาคังจันทังวะสิตาติตังสุภมมาปรมัตโตจะปุตตายทิมโตสหสันนังกุมารโรติโส จะโสปาคาสมิติงวนังสหสพัมมโลกานังมหาพมาปิติตติอุปปันโนชุติมันโตวิมากายโยสัสสิโส ทัสเสธาอิสราคูปัจเจกสวัตติโนเตสัญจมัจโตอาคา หาริโตปาริวาริโตเตจะสัพเพอภิ เตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพัมมะเกมารเสนาอภิกามิปัสสะกัสสะมันทิยังเอถาพันธะละ เอถะคันถาพันธะลาเคนะพันธมัตถุโวสมันตาปริวาเลถามาโวมุจิตโกจินังอิติตัฏฐามหาเสโนกันหาเปนังอเปสยิปานินาตละมหาจาสลังกตวาเพระวังยะถาปาวุสโกเมโคฐานยันโตสวิจุโกตถาโสปัสุทาวติสังอุโทสยังโอเส ตัญจะสัพพังอภิญญายะวะสิวัจจักขุมาตโตวามันตยิ ตถาโสปัจจุทาวติสังกุโทสยังวเสตัญจะสัพพังอภิญญายะวะมกิตมันจักขุมาตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตมาเสนาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเตจะอาตาปมะกรุงสุตวาพุทธัสสะสาสนังวีสราเกหิปักกามุงเนสังโลมัมปิชยุงสัพเพวิชิตสังขามาพยาติตายสัสสิโนโมทันติสาภูเตหิสาวกาชเนสาวกา เตชะเนสุตาติ